สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะในช่วงของวันที่17ถึงวันที่30กันยายนปีพุทธศักราช2565นะคะในเรื่องของการเงินการงานและความรักค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาอะไรนะคะที่อยากจะไถ่ถามเราก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรนะคะเราถึงจะทำการพูดคุยกันได้ค่ะถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันที่เดือนปีพศและที่สำคัญเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะจิราก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ เอาละค่ะเราก็จะเข้าไปในเนื้อหาสาระเลยนะคะ ในช่วง ท้ายๆเดือนของกันยายนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีดวงดาว มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีค่ะคลิปก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องการเงินการงานและความรักในช่วงของวันที่1ถึงวันที่16กันยายนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่ามีดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรย้ายราศีนะคะเข้ามาอยู่ในภพมรณะของท่านและดาวพระศุกร์นะคะซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องทางของท่านนะคะและก็รวมไปถึงเกี่ยวกับภพสุภะภพสุภะคือภพที่เกี่ยวกับต่างประเทศภพที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเช่นเดียวกันดังนั้นค่ะในคลิปนี้เราก็จะมาพยากรณ์ว่าเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์จะมีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดก็ขึ้นอยู่กับว่าลัคนาของท่านนั้นได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของท่านหรือเปล่าด้วยนะคะ ในอันดับแรกนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานโคจรไปได้ตำแหน่งประและตำแหน่งราชาโชคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าท่านใดทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะบางท่านนะคะอาจจะออกจากงานที่ที่หนึ่งแล้วก็ไปทำงานอีกที่ใหม่ก็เป็นไปได้หรือถ้าท่านใดที่มีธุรกิจเป็นของตัวท่านเองนะคะ ตรงจุดไหนนะคะที่เป็นการงานของท่านที่ท่านทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จท่านก็อาจจะยกเลิกตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปหาจุดใหม่ๆหรือไปสร้างที่ใหม่ๆหรือไปลงทุนในจุดใหม่ๆนั้นก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุม พยายามนะคะอย่าใจร้อนอย่าผลีผลามค่ะทำอะไรก็ขอให้มีสตินะคะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะเพราะดาวพระอังคารเมื่ออยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเช่นนี้ก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการงานของท่านด้วยค่ะหรืออาจจะมีอุบัติเหตุนะคะในที่ทำงานก็เป็นไปได้เราก็ควรจะระมัดระวังนะคะไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากมายเพียงแต่เรามีความระมัดระวังตัวก็จะเป็น ผลดีสำหรับตัวของเราเองนะคะและก็รวมไปถึงการงานด้วยนะคะและในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวตนของท่านเองนะคะก็โคจรไปอยู่ในภพสหชะในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีเกณฑ์นะคะเดินทางบ่อยๆบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อหรือมี connection กับคนมากมายในช่วงระยะเวลานี้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าตลอดจนนะคะการท่องเที่ยวในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนี้นะคะก็ขอฝากอีกจุดหนึ่งค่ะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านใดนะคะมีการเจรจาพูดคุยหรือมี connection อะไรกับใครผลประโยชน์ของท่านจะได้มากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับที่คำพูดของท่านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้การงานของชาวลัคนาราศีกุมนะคะถือว่าดีมากๆเลยค่ะถ้าท่านใดที่ยังไม่มีงานทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดวงดาวนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีนะคะขอให้มีความขยันขอให้มีความอดทนนะคะดาวความขยันของท่านมีนะคะแต่ท่านรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆในช่วงระยะเวลานี้ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้งานเพราะช่วงระยะเวลานี้เราก็ทราบนะคะว่าเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างไรก็ขอให้มีความอดทนและก็มีความพยายามนะคะดวงดาวเปิดให้ท่านแล้วค่ะเพียงแต่ท่านนะคะจะทำเพื่อตัวเองได้มากน้อยเพียงใดค่ะในเมื่อการงานนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีนะคะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยดาวการเงินนะคะมีเกณฑ์การโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่8เมษายนแล้วค่ะแล้วดาวดวงนี้นะคะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีนี้นะคะการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีเข้ามาอย่างมั่นคงตลอดระยะเวลาเลยแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรวิปริตถอยหลังค่ะก็ขอให้บริหารตรงนี้ให้ดีๆนะคะการเงินอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายเอาไว้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายเพียงแต่ความรู้สึกนึกคิดในบางอย่างค่ะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าเราบริหารการเงินให้ดีๆนะคะเราก็จะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะในช่วงต้นเดือนกันยายนนั้นชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ มีความสุขแล้วก็พูดอะไรก็จะคล้อยตามกันไปหมดนะคะโรแมนติกค่ะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะแต่หลังจากวันที่17กันยายนเป็นต้นไปนะคะก็ขอให้ระมัดระวังสักเล็กน้อยนะคะในเรื่องของคำพูดค่ะจะพูดอะไรก็ต้องนึกถึงใจของคนฟังด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไร คนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเกิดความเจ็บป่วย หรือคนรักของท่านนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลจากท่านนะคะ อาจจะไปอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างแดนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ประคับประคองความรักให้ดีๆค่ะสำคัญนะคะที่ความไว้วางใจกัน การพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตคู่นะคะ การเงินการงานและความรักเราพยากรณ์ไปแล้วนะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์มากๆ ก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะระมัดระวังในเรื่องของสายตาหัวใจรวมไปถึงนะคะ การเป็นหวัดไซนัสต่างๆ ถ้าท่านผู้หญิงก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของมดลูกด้วยนะคะ ตลอดจนนะคะ กระดูกผิวหนังอาจจะแพ้ผื่นคันขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรรักตัวเองและดูแลตัวเองมากๆนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมภ์มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ